พามาดูเชฟนะครับผมปี สิบสอง เป็นตัว z เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นตัวสูงนะครับ จัดทรงยีราฟแคระนะครับโหแต่งโคตรเต็มคันนี้ดูครับ เดี๋ยวพาไปดูของแต่งกันก่อน นี่ครับ แก้มนี่ครับคาร์บอนนี่ ฝาหน้า pure คาร์บอนนะครับ ฝาหน้านี่อากนะ หล่อๆเลยนะครับผม งานคาร์บอนในงานดีมากนะครับ ดู นี่ครับล้อ ล้อเป็น Lightweight นะครับผม นี่ monoblock หล่อๆเลย ฝาหลังก็เป็นคาร์บอนครับ ดูมีค้ำอะไรเรียบร้อย รถโหลดจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับ สภาพหล่อๆเลยดูนี่ เดี๋ยวให้ดูช่วงล่างนะครับผม นี่ครับ มีกันโคลงมีโช้คพร้อมนะครับผม นี่ พาไปดูภายใน ภายในโคตรสวย ดูเบาะหนังนะฮะ ไม่มีรอยขาดเลย อ่ะ นี่กุญแจดอกสำรอง ภายในสวยมากนะครับดูเลขไมล์นะครับ ไมล์แสนสามนะครับ ไมล์แท้นะครับผมดูดูสภาพภายในรถสวยมาก นี่ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ภายนอกหล่อขนาดนี้ ห้องเครื่องจะหล่อขนาดไหน นี่ห้องเครื่องหล่อๆนะครับผมนี่เดินท่ออินเตอร์มาดู นี่ใสๆเลยครับดู คันหน้าเดิมๆสวยๆนะครับ นี่ดูฝา ฝาแท้นะครับผมดู
ด้านนะ
โอเคครับ ใครสนใจทักมาได้เลยครับผม คันนี้หล่อแน่นอน ขายสองแสนกว่าบาทนะครับผม โอเค